แนะนำตัวนะครับผมชื่อสมบูรณ์จากเอ่อ เอ่อออกอากาศจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้ ผมเชื่อว่าเป็นวันแรกนะครับที่ผมมีโอกาสได้เข้าได้ฟังได้เล่าเรื่องราวของคานาอัน เอ่อแนะนำตัวเป็นทางการก็คือ ผมปัจจุบันก็คือทำธุรกิจ ส่วนตัวใน กาแฟลูมิน่าและ ปุ๋ยลูมิน่าก็คือผมอยู่ในเส้นของภาคเกษตรอยู่แล้ว ถึงทีนี้ทำไมต้องมาคุยเรื่องคานาอันวันนี้เพราะ ผมได้เห็นประสิทธิภาพของคานาอัน ที่ ได้ทดสอบโดย อาจารย์เสรี ให้ผมมาหนึ่งซอง แล้วก็ใช้กับต้นทุเรียนแล้วก็ต้น ต้นพริกไทยนะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้นขณะที่ผมรดน้ำนะครับก็ถือว่าคานาอันเป็น น่าจะเป็นสินค้าตัว ตลาดควบคู่กับสินค้าตัวอื่นได้ นะครับถึงทีนี้ มาดูก่อนนะครับว่าธาตุอาหารของพืชต้องประกอบด้วย ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม นี่คือความเป็นจริงของในใน ในภาคเกษตรนะครับ พืชต้องการธาตุอาหารหลักอาหารรองและอาหารเสริมแน่ๆเอาล่ะครับทีนี้ ปุ๋ยทั่วไปที่เกษตรกรใช้ข้อที่หนึ่งเลยครับปุ๋ยเคมี ข้อที่สองเคมีอินทรีย์ข้อที่สามคือปุ๋ยอินทรีย์ข้อที่สี่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพและข้อที่ห้าคือวัสดุปรับปรุงดิน ไม่มีปุ๋ยเคมีชีวภาพนะครับ มันจะไม่มี ให้รู้ว่าเป็นปุ๋ยเคมีอินทรีย์อันนี้ใช่นะครับเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายมองโดยคนส่วนใหญ่จะเห็นเห็นที่ โดยส่วนใหญ่จะใช้ปุ๋ยเคมี ทีนี้ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยที่ได้รับสารอนินทรีย์หรือสารอินทรีย์สังเคราะห์รวมถึงปุ๋ยเชิงเดี่ยวหรือปุ๋ยเชิงผสมหรือเชิงประกอบก็แล้วแต่นะครับประกอบด้วยตัว N ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็คือ เอ็น พี เค ที่เขียนข้างกระสอบนั่นแหละครับ ไนโตรเจนบำรุงต้นบำรุงใบฟอสฟอรัสบำรุงรากบำรุงดอก และโพแทสเซียมตัว K นะครับบำรุงแป้งบำรุงน้ำตาลเร่งผลผลิต ปุ๋ยเคมีที่เรารู้จักโดยทั่วๆไปในท้องตลาดเช่นปุ๋ยสูตรเสมอก็คือ สิบห้า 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 สี่ สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เนี้ยก็คือปุ๋ยยูเรียมุ่งเฉพาะบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด อะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือปุ๋ยเคมีครับ และปุ๋ยอินทรีย์ครับปุ๋ยอินทรีย์คือทำจากเศษวัสดุอินทรีย์ เช่นท่านหมัก พวกวัสดุที่เหลือใช้เช่นหญ้าเช่นฟางเศษอาหารเหลือใช้ที่อยู่ในห้องครัวของท่านนั่นแหละครับ เกิดเอามาสับหมักร่อนแล้วก็สกัดด้วยวิธีการอื่นๆเศษ เศษจากปลาเศษจาก กุ้งเศษจากของใช้ในครอบครัวเหล่านี้ครับนี่คือเราเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์มี เอ็น พี เค น้อยมาก เห็นไหมครับนี่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า แค่นี้นะครับนี่คือปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยชีวภาพอะครับปุ๋ยชีวภาพคือปุ๋ยที่ได้จากการนำจุลินทรีย์ที่มีชีวิตสามารถสร้างธาตุอาหารพืชช่วยให้ธาตุอาหารเป็นประโยชน์กับพืชมาใช้ในการบำรุงปรับปรุงดินในทางชีวภาพทั้งกายภาพและทางชีวเคมี และให้ความหมายถึงปุ๋ยที่เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ด้วยครับ และวัสดุปรับปรุงดินล่ะครับ วัสดุปรับปรุงดินเราเช่นเอ่อเหมือนอย่างผมเนี่ยครับผมใส่ในสวนทุเรียนคือใส่ปูนใส่ปูนขาวนะครับครับเพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างใส่กำมะถันเพื่อปรับปรุงดินที่เป็นด่างให้เพิ่มมาเป็นกรดนะครับโดยเฉพาะท้องไร่ท้องนาที่ขุด ขึ้นมาและปลูกพืชนะครับในภาคใต้บ้านผมนะครับเขาจะขุด ท้องนาแล้วมาปลูกปาล์มอันนั้นแน่นอนครับดินเป็นด่าง นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะไปคุยตรงนั้นนะครับเรา เราต้องเข้าใจอีกข้อหนึ่งคำคำหนึ่งนะครับ คำคำนั้นก็คือกรดอะมิโน กรดอะมิโนเป็นเอนไซม์ที่พืชต้องการ คานาอันเป็นกรดอะมิโนนะครับทีนี้กรดอะมิโนเป็นโครงสร้างพื้นฐานของโปรตีนใช้ได้ทั้งฉีดพ่นและลงดินสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดมีความสำคัญต่อพืชทุกชนิดช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อ ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเร่งใบเขียวเร่งรากเร่งผลช่วยกระตุ้นการการทำงานของฮอร์โมนพืชเร่งการเปิดตาดอกให้ออกผลได้ดียิ่งขึ้น นี่คือกรดอะมิโนสำคัญที่สุดครับกรดอะมิโนใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับ อินทรีย์วัตถุจึงไม่ต้องจดทะเบียนเป็นปุ๋ยสูตรครับ นะครับ เอ่อปุ๋ยที่ผมใช้ที่ผมขายทำตลาดอยู่ปัจจุบันก็คืออินทรีย์ชีวภาพก็เหมือนกับกรดอะมิโนเช่นกันครับ ทีนี้ คานาอันคือสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้คือ คานาอันเป็นกรดอะมิโนเช่นกันครับ นะครับนะทีนี้คุณสมบัติของกรดอะมิโนอย่างที่ผมเล่ามาตั้งแต่ตอนต้นละครับ อันนี้นะครับท่านค่อยไปเรียนรู้โดยเฉพาะมีข้อมูลอันนี้ในไลน์กลุ่มอยู่เยอะมาก ท่านโหลดเก็บมาแล้วศึกษาได้เลยครับผมจะไม่ดีเทลในเรื่องของรายละเอียดตรงส่วนนี้นะครับนะท่านศึกษาเอาได้เลยครับมีข้อมูลเยอะมากนะครับ ทีนี้ ระยะการฉีดพ่นคานาอันกับพืชชนิดต่างๆนะ หนึ่งซองใช้ได้ถึงห้าถึงสิบไร่ ต้นทุนตกไร่ละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองฉีดพ่นทางใบตามระยะของพืช เช่นเช่น ขณะที่พืชกำลังออกดอก ช่วยให้เร่งการเจริญเติบโตของดอกช่วยให้ดอกผสมเกสรได้ดียิ่งขึ้น ถ้าฉีดพ่นในขณะที่ หลังจากออกดอกไปแล้วเริ่มติดผลช่วยให้ผลนั้นโตขึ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 ้นก็คือเร่งการเจริญเติบโตของผลจากเม็ดเล็กๆจากลูกเล็กๆนั่นแหละครับให้โตขึ้น ตามระยะของพืชความหมายคืออย่างนี้นะครับ นะครับท่านใช้ขณะที่เช่นเช่นเอ่อผมเราเราผมฉีดกับต้นทุเรียนอย่างเนี้ยต้นทุเรียนกำลังเจริญเติบโตเพราะเป็นทุเรียนเล็กยังไม่ได้ผลผลิต ก็ช่วยให้ต้นทุเรียนนั้นออกใบดีแตกใบดีขึ้นแตกยอดดีขึ้นช่วยให้รากฝอยของทุเรียนหาอาหารได้ดียิ่งขึ้น เนี่ยครับประมาณนี้แต่ถ้าเราไปใช้ขณะที่ทุเรียน มีออกลูกออกผลไปแล้วก็ช่วยให้ลูกของต้นทุเรียนนั่นแหละครับเจริญเติบโตและก็มีภูที่สวยงามมีผิวสีที่สวยงามนี่คือความ ความพิเศษของคานาอันช่วยเรื่องแบบนี้นะครับ ทีนี้ คานาอันนั้นพ่นทางใบก็ได้ฉีด พ่นที่ลำต้นก็ได้ ผมนั้นใช้กับสปริงเกอร์ โดยผมเอาคานาอันผสมกับน้ำและปล่อยไปกับสปริงเกอร์ครับ ผมใช้วิธีการนี้ถ้าผมฉีดพ่นมันไม่ไหวเพราะต้นทุเรียนมันสูงไปแล้วต้น ลำไยคิดตันของผมมันสูงเกินที่ ที่ที่เครื่องพ่นธรรมดานี่จะเอาถึงมันต้องใช้เครื่องยนต์แล้วล่ะครับอันนั้นนะครับเนี่ยผสมน้ำและปล่อยไปกับน้ำนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งซองต่อประมาณถังน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมใช้ขนาดนั้นและปล่อยไปเลยครับแล้ว ผสมลงไปหลังจากที่ผมใช้กับปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพของผมแล้ว เห็นไหมครับผมใส่ปุ๋ยเสร็จผมก็ฉีดพ่นคานาอันเนี่ยทับลงไปครับช่วยให้ อินทรีย์ชีวภาพของผมนั่นแหละครับ เกิดการละลายดีขึ้นช่วยให้แตกตัวดีขึ้นช่วยให้ พืชได้ ได้หาอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารจากอินทรีย์ชีวภาพนั้นดีขึ้นเพราะฉะนั้น ท่านครับ ตอนที่ท่านท่านฉีดพ่นในนาข้าวเป็นระยะนะครับเช่นระยะแช่เมล็ดอย่างเนี้ย แล้วก็ ช่วยให้เมล็ดนั้นงอกงามดีขึ้น เมื่องอกงามดีขึ้นแสดงว่าแล้วก็เม็ดนั้นไม่เสียไม่เน่าเนี่ยครับใช้ตอนนั้นและเมื่อผ่านช่วงนั้นไปแล้วก็เอาข้าวไปหว่านนะครับช่วยขณะที่ข้าวยังต้นเล็กนั่นแหละครับช่วยให้ข้าวแตกกอดีขึ้นเนี่ยครับนี่คือใช้กับนาข้าวนะครับ และพืชชนิดอื่นล่ะครับเช่นอ้อยเช่นมันสำปะหลังเช่นข้าวโพดเช่นถั่วเขียว ถั่วลิสงยาสูบสับปะรดเหล่านี้ ท่านใช้ใช้ได้หมดเลยแต่ใช้และช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตหรือช่วยให้ พืชนั้นๆที่ท่านใช้อยู่นั่นแหละครับมีประสิทธิภาพเพิ่มยิ่งขึ้นท่านฉีดพ่น เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้งหนึ่งซองแรกวันนี้ผมใช้วันที่หกแล้ว นะครับซองแรกที่ผมอาจารย์เสรีให้มาหกวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์นินท่าน คุณนินส่งเข้ามา วันประมาณวันมะรืนเนี่ยครับก็คือครบเจ็ดวันละผมจะผสมน้ำอีกสองร้อยลิตรแล้วก็พ่นต่อแล้วก็สปริงเกอร์ต่อครับเนี่ยใช้ประมาณนี้นะครับช่วยให้พืชของเราเจริญเติบโตดีขึ้น ทำไมเราใช้กับสวนยางพาราแล้วน้ำยางเพิ่มประสิทธิเพิ่มปริมาณน้ำยางขึ้นล่ะครับ ตอนนี้วันนี้น้ำยางพาราที่อำเภอทุ่งสงวันนี้เจ็ดสิบกว่าบาทแล้วนะครับ ไม่เคยมีปรากฏการณ์ว่ายางพาราสูงขึ้นขนาดนี้เลย มันช่วยให้ท่อน้ำเลี้ยงของเนื้อยางของต้นยางพารานั่นแหละครับโฟลว์และก็สะอาดขึ้นเมื่อสะอาดขึ้นต้นยางพาราได้รับสารอาหารครบถ้วนก็น้ำยางเพิ่มปริมาณน้ำยางไหลเพิ่มขึ้นทันทีครับ ถ้าใช้ในสวนปาล์มน้ำมัน ขณะที่ปาล์มน้ำมันกำลังกำลังจะได้ตัดนะครับก็คือกำลังจะได้เก็บเกี่ยวยาง ปาล์มน้ำมันนั่นแหละครับช่วยให้ปาล์มในช่วงเจ็ดวันหรือสิบวันก่อนที่จะตัดส่งขายที่ลานเทนะครับช่วยให้ปาล์มนั้น ลูกใหญ่ขึ้นลูกโตขึ้นใช้ท่านท่านใช้ร่วมกับ ปุ๋ย สูตรเร่งเร่งเนื้อเร่งแป้งของปาล์มน้ำมันได้เลยครับ เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผมพูดเฉพาะพืชเศรษฐกิจนะครับ แล้วทำไมพืชเล็กๆที่เขาใช้กันล่ะครับเช่นผักบุ้งพวกคะน้าพวกกวางตุ้งพวกแตงพวกเหล่านี้ใช้ได้หมดเลยครับแต่ใช้ได้ ฉีดพ่นให้น้อยลง ขอโทษผู้ฉีดพ่นระยะเวลาที่ กระชั้นสั้นขึ้นเช่น สามถึงห้า วันท่านก็ค่อยฉีดนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพวกนี้ พืชที่เราใช้ในชีวิตประจำวันพืชผักสวนครัวแบบนี้นะครับอายุมันสั้น นะครับเมื่ออายุสั้นเราก็ใช้ให้เร็วขึ้นนะครับไม่เหมือนกับยางพาราไม่เหมือนกับปาล์มน้ำมันไม่เหมือนกับทุเรียนนะครับแบบนี้นะครับนะนี่พวกดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ สำคัญที่สุดครับ เอ่อหลังจากที่ท่านหว่านข้าวในนาข้าวไปแล้วนะครับเมื่อข้าวแตกแตกกอเจริญเติบโตดีขึ้นท่านก็ใช้กับปุ๋ยเคมีทั่วๆไปเร่งให้ข้าวนั้นออกรวงและทำให้เม็ดข้าวนั้น เอ่อเต็มเต็มรวงอะครับท่านใช้คานาอันตอนนั้นได้เลยช่วยให้น้ำหนักของเม็ดข้าวดีขึ้น นะครับนี่คือท่านใช้กับข้าวนี่คือผู้ที่ใช้คานาอันกับสวนยางนะครับประมาณนี้นะครับแบบนี้จริงๆนะครับ นี่ภาพในฝั่งซ้ายมือ เอ่อช่วยให้ตาของตาดอกของทุเรียนนะครับ แตกยอดได้เร็วขึ้น แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นมันสำปะหลังครับก่อนใช้หลังใช้ท่านดูภาพตรงส่วนนี้นะครับนี่พืชพืชผักสวนครัวประมาณนี้นะครับนี่คือช่วยให้ดอกช่วยให้ต้นช่วยให้โต เพิ่มขึ้นนะครับเอาล่ะครับทีนี้ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้อย่างไร ท่านทั้งหลายภาพนี้ถ้าท่านแคปหน้าจอไว้ท่านแคปได้เลยครับ ผมสมมุติที่ วันนี้เกษตรกรใช้ปุ๋ยครั้งละสิบกระสอบเป็นตัวเลขที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ ผมใช้ตัวเลขว่ากระสอบละ หนึ่งพัน บาท ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท เป็นค่าปุ๋ยที่ท่านท่านใช้กับพืชผักหรือ พืชหรือนาข้าวหรือไร่อ้อยของท่านไร่มันสำปะหลังของท่านผมพูดประมาณนี้นะครับผม เอาตัวเลขเป็นกลางกลางนะครับผมจะไม่เอ่ยชื่อปุ๋ยยี่ห้อใดซึ่งบางยี่ห้อ สองพันสองร้อย ก็มีบางยี่ห้อ หนึ่งพันแปดร้อย ก็มีบางยี่ห้อ หนึ่งพันห้าร้อย ก็มีแต่ผมใช้ตัวเลขกลางๆก็คือ หนึ่งพัน บาท แล้ววันนี้ท่านซื้อคานาอันไป ไปหนึ่ง กล่องนะครับในหนึ่งกล่องมีห้าซอง กล่องละแปดร้อยเก้าสิบห้าบาท ท่านลดการใช้ปุ๋ยจากสิบกระสอบเหลือห้ากระสอบก็พอแล้วท่านเอาคานาอันหนึ่งถุง ขอโทษหนึ่งซอง ผสมน้ำ เอ่อสักครึ่งถึงหนึ่งลิตร แล้วแต่ท่านนะครับครึ่งลิตรก็ได้หรือหนึ่งลิตรก็ได้ผสมแล้วก็เทลงไปในกระสอบปุ๋ยนั้นเลยครับ เทลงไปในกระสอบปุ๋ยและปิดปากกระสอบปุ๋ยแล้วก็คลุกเคล้าก็คือใช้เท้าเหยียบก็ได้พลิกไปพลิกมาพลิกบนพลิกล่างแบบนั้นแหละครับความหมายก็คือทำให้ ตัวคานาอันผสมกับปุ๋ยในหนึ่งกระสอบนั้นแหละครับ ท่านพักไว้สักประมาณหนึ่งถึงประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงท่านก็เอาปุ๋ยไปหว่านปกติไปใช้ได้ปกติ ตัวคานาอันจะช่วยให้ปุ๋ยที่ท่านใช้นั่นแหละครับ ได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงหรือเท่ากับปุ๋ยที่ท่านใช้สิบกระสอบเลย นี่คือเหตุผลที่ท่านลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตด้วยเหตุผลว่าตัวคานาอันเป็นตัวเพิ่มหรือเสริมประสิทธิภาพของปุ๋ยให้มีประสิทธิภาพเมื่อขึ้นมากขึ้น ท่านจะใช้กับปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพหรือปุ๋ยทั่วทั่วไปที่ท่านใช้ได้เลยครับใช้เป็นอินทรีย์วัตถุหรือ เอ่อสิ่งที่ท่านใช้ในการบำรุงต้นไม้ของท่านนั่นแหละครับท่านผสมกับคานาอันได้เลยครับ แล้วท่านลองคิดดูสิครับถ้า วันนี้ ตอนที่ท่านซื้อสิบกระสอบกระสอบละ หนึ่งพัน บาทเท่ากับเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วท่านลดเหลือแค่ห้ากระสอบก็เท่ากับค่าปุ๋ยของท่านก็คือ ห้าพัน บาทบวกด้วยคานาอันแปดร้อยเก้าสิบห้าผมพูดกลมๆก็คือ หนึ่งพัน บาท คานาอัน หนึ่งพัน บาทเห็นไหม ท่านก็ประหยัดไป สี่พัน บาทนี่คือลดต้นทุนครับ ประสิทธิภาพของของเอ่อคานาอันนั่นแหละครับช่วยให้ปุ๋ยนี้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นจริงๆแบบนี้จริงๆนะครับนี่คือ เอ่อจุดประสงค์ของคานาอันช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแบบนี้จริงๆนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ ขออนุญาตทุกท่านจริงๆวันนี้นี่คือ ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์ชีวภาพที่เป็นยี่ห้อของผมครับ เป็นอินทรีย์ชีวภาพที่ใช้กับคานาอันแล้วได้ประสิทธิภาพดีขึ้น เพิ่มขึ้น ผมทำธุรกิจผมขายปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพยี่ห้อของผมเนี้ยมาหลายปีมากแล้วผมรู้ว่าถ้าผสมกับสารเสริมประสิทธิภาพนั้นช่วยให้ท่านลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริงๆผมจะไม่ดีเทลในเรื่องของรายละเอียดปุ๋ยของผมนะครับ ท่านทั้งหลายครับ วันนี้เกษตรกรไทย ปัญหาของเกษตรทุกวันนี้ ผมพูดตรงนี้นะครับว่าภาคใต้บ้านผมวันนี้ ยางพาราก็ แทบกรีดไม่ได้เพราะเป็นช่วงฤดูผลัดใบช่วงที่ไม่สามารถกรีดยางพาราได้เพราะมันแล้งจัด ทุเรียนก็เช่นกันครับกินน้ำมากๆต้องใช้น้ำในการรดทุเรียน มากๆแล้วสำคัญที่สุดครับ ถามเกษตรกรทุกคนที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของสวนยางสวนปาล์มน้ำมันก็แล้วแต่ครับวันนี้ รายจ่ายในการภาคในภาคเกษตรเรื่องของยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงและปุ๋ยและค่าแรงของภาคเกษตรนั้นสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวัน วันนี้ชาวสวนยางแทบอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ราคาวันนี้เจ็ดสิบกว่าบาทวันนี้ก็ถือว่ายังพออยู่ไหวอยู่ครับแต่ถ้าช่วงที่น้ำยางออกเยอะๆแล้วมันเหลือสามสิบกว่าบาทล่ะครับ ช่วงนั้นไม่พอใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายครับ คานาอันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคืนชีวิตให้กับธรรมชาติเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและสำคัญที่สุดครับ เป็นอินทรีย์เป็น วัสดุที่ผลิตจากอินทรีย์ จากชีวภาพ พืชปลอดภัยเราปลอดภัยแล้วสำคัญที่ที่สุดครับ ถ้าสามารถทำเป็นธุรกิจได้ด้วย เชื่อเถิดครับว่าคานาอันคือทางรอดของเกษตรกร ของเกษตรกรไทยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ